สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนในทุกท่านนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่กับ หัวหน้าจรสายโหดพาทีมงานทำทาง
อ่าอยู่กับเป็นเป๋ครับ
เอ๊ะ
อยู่กับเป๋ครับ จังหวัดเศร้าเลยครับ
เออ
จังหวัดจริงจังหวัดแท้จังหวัดเทียม
อ่ะ
ยังเป็นเป๋เป็นเป๋อยู่เนี่ย
พาทีมงานทำทางค่ะทุกคนค่ะ
ดินเบิดดินเบิด ว่าขึ้นไปหมองไม่แล้ว ดินเบิดดินเบิดขึ้นไปหมองไม่แล้ว เออเนี่ย สีเขียวสีเหลืองเนี่ย
สีเขียวกับสีเหลือง สีขาวนะบ่ดีอย่างเลย
อ่ากระบะมันไหลมันยังไม่แห้งนะ
ใจลายใจลายมากเลย
กระบะเปียกครับ
ขึ้นไปถอดใส่เนาะหัวหน้าสันนี่ อ่ะ น้องอาร์ม
เหลือแล้ว พยุง นี่เราไม้พยุง โอ้ยตกกันได้
ดีที่มีดินแห้งอยู่ที่อ่าด้านข้างเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าตรงเนี้ย ที่ว่าเป็นขาวๆก็จริงนะแต่มันเป็นเหมือน เหมือนมัน น้ำมันเป็นซับซับทรายซับ น้ำอะไรประมาณนี้นะจะเพิ่งบอกไม่ถูกนะเนี่ยแต่รู้แต่ว่ามันเปียกอ๋อมันสวยก็จริงมันเก็บงานง่ายก็จริงนะแต่มันออกเปียกๆไงคะก็เลยต้อง เนี่ย แทะเล็มเอาดินแห้งตรงเนี้ยมาทำทางก่อนเนาะ อ่ารถร่วมสองคันจ้ะป่าเย้ยไม่ยอมออกเลย ป่าเย้ยยังไม่ยอมออกเลยอ้าปาเน
อ้าวครับระเบิดครับ
ต อ๋อป่าเย้ยบอกว่าระเบิดครับระเบิด
ร้านกระดับกรีมครับเจอไปสองลูก
อ๋อ ว่าไงนะดำกรีมเจอไปสองลูก
ระเบิดน้ำกับระเบิดนี่แหละ
อ๋อเหรอ
มันก่อนไปเจอระเบิดน้ำตอนนั้นเปียกเปิด
จริงอ่ะ
เออ
อ๋อ
บ้านนี้ระเบิดน้ำเสร็จฝนก็ตางนี่แหละระเบิดฝุ่นไฟอีก
โอ้โห
มันไม่ทางออกน้ำอยู่เกาะเนาะ
โอ้โห โอ้พี่ตุงนี่พี่ตุงนี่โดนแกล้งตลอดเลยใช่ไหม โอ้เรานี่ไม่ค่อยได้เจอตอนพี่ตุงโดนแกล้งเลย
บัก บักบักแช่มาเที่ยวเดียวเข็ดเลยเจอขี้จมบักเหมาะกอกไปเลย
ไม่มาอีกเลย
บายเลยบ่มาเลยครับ
<laughs> โอ้ยเนาะ
แค่
อ่ะเดี๋ยวพี่อาร์มถอยใหม่ก่อน พี่อาร์มถอยใหม่ก่อนเนาะ
เอา ตาเลยนั่นน่ะ ไปไปเลย เนี่ย ไปบ่ไหวครับ หัวขึ้นไปครับ เอาอีกแล้วครับ
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ
ระเบิดครับ
<laughs>
หนีครับอยู่บ่ได้ครับ
พี่เนต
เอานี่อะไร
พี่เนตพี่เนตอยู่ปะไรแล้วค่ะ
อ่ะเขาเรียกอะไรได้ พี เอ็ม ใหม่ สองจุดแปดเหรอ
<laughs> ฝุ่นใช่ไหม
ซิงเกิลสองจุดห้าเอออันนี้อันนี้บ้าน
ฝุ่น
บ้านสายสามครับ อันนี้สองจุดแปด
ฝุ่นพี่
พันของเขาเริ่มทำทีมเลยนี่
เออเออเออเอา
โอ้ย ยังไปแห
เอาเลยเอาเลยเอา
คนโดนลงน้ำนะ
เอา
จะเห็นหมามัน
เนี่ยเห็นแบบมันเออ โอ้โหฝุ่นถึงนี่เลยหัวหน้าเอ้ย เต็มเต็ม แก๊งสามชา ไออาร์มจะถอยอาร์มถอยดูอาร์มเด้อ บอกอาร์มด้วยบอกอาร์มด้วย โอ้โย อ่ะอาร์มมาแล้วอาร์มมาแล้วอ่ะมาถอยมา เอาแม่นแม่นเอาแม่นแม่นเอาแม่นแม่น ปูเอาหนาหนานะ พอพอพอ
โอ้โห
กลัวมันไม่อยู่ป่ะ เออน่ะมันจะไม่อยู่จริงๆแหละนั่นน่ะเห็นไหมมันเยียบหยาบนะ โอ้
ไม่ไม่ไม่มาตรงนี้อ่ะ
ก็ต้องหัวหน้า
ตรงนี้มันแข็ง ไม่มันเป็นเหนียวตรงนี้มันเป็นทราย ทรายตรงนั้นเลย
ไม่เป็นไรมีดินแห้งปูอยู่ปูไปก่อน
ไป ครับ ใช่ไหม
มาอัดตรงนี้ใกล้ๆนี่ ดูหน้ามันซึมออกว่ะพี่น้องเอ้ย ใสเจ้วเลยน่ะ เดี๋ยว เอกเอกเอกนะ อ้าว อ่ะ โอ้ ตาต้าใส่ดัน วันนี้ตาต้าต้องทำทางหนักเหมือนกันนะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันมีแต่เลน ฮะ เอียงก็
ไปแล้วครับจังหวะนี้โอ้โห
โอ้โห
ปล่อยลงหนัก
มันแมนบอกหัวหน้า
ตายตาย
มันแมนบอกหัวหน้า
เออ
โอ้ยฝุ่นตลบอบอวนเลยประธานี่ เศร้าเหรนเด้อเศร้าเหรนเด้อ อีพออีแม่เอ้ย เอ้ย หันใจบ่ออก <laughs> ไปเยอะบอกว่าเป็นบาบ่บอกปีนะ <laughs> โอ้ยถึงหัวหน้าจอยแกล้งที่เพิ่นนั่น อ้าวโอเคค่ะจะพึ่งขอบายบายจบคลิปนี้ก่อนเด้อค่ะ บายบายกับไปกับไอ้อีน้องแคทนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยวเราค่อยเจอกันในคลิปหน้านะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะไปที่ อ่า เทกันเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ